บักมี่อยู่สวนจ้า ได้บักมี่อยู่สวนมาหน่วยหนึ่ง หน่วยกำลังพอดีแกงเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องไว้แกงบักมี่ มื้อนี้ก็มีบักอึ บักเขือเทศ เครื่องแกงก็โขลกไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเบือค่ะ แล้วก็กระดูกหมูพร้อม แล้วก็ผัก เนี่ยค่ะ บักมี่ถ้าเกิดว่ามันพอดีแกง มันจะเป็นเม็ด เป็นเนื้ออ่อนๆ มีเม็ดข้างในค่ะ มันจะพอดีแกงเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ มือแกงมาจากหนองคายเลยค่ะมื้อนี้ สูตรเด็ดจากหนองคายเลยค่ะ แกงบักมี่ใส่กระดูกหมู แซ่บๆ นัวๆ เลยจ้า
เดี๋ยวนี้มันกินนี่
มันกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระดูกไม่ต้องรู้ กระดูกไว้
ข้าวเหนียวไหมล่ะ
นุ่มเดียว
ข้าวเหนียวไหม แซ่บนัวอยู่ พี่ปุ๋มเนี่ยแม่แกง
บุ๋ม
โอ้ นัวมาก